เปิดได้เพื่อน อุ้ยสวยจัด ล้มเป็นหนึ่ง ใช่ครับไหนมาสองตัวนะแลกกับลิเลีย ลิเลียเขาสุดอีกแล้ว ซอยครับ อุ้ย มาไงเนี่ย อุ้ยเพนมาด้วย มาดิ กราบสวัสดีครับอยู่ผม สิบสี่เค แล้วผมวันนี้ก็มา solo rank อีกเช่นเคยนะครับ แวนครับผมยืนเล่นนะ Overlord ยี่สิบสี่ดาวนะครับผม จนเล่นกับอ่าท่อนนะครับ ยี่สิบดาวจะตึงไหมครับ ยี่สิบกว่าดาวนะ solo rank อ่ารุ่นกับไอเทมกำลังแฝงที่ผมขึ้นไว้ให้ต้นเกมนะครับ อัพหนึ่งครับผมตัวเนี้ยเล่นง่ายๆนะเป็นตัวเมนผมด้วยแหละตัวเนี้ย พยายามเลี่ยงสแต็กตลอดนะครับผม เล่นแว่นนะ เน็ตผมแบบปิงๆอะ เทรดยังไงก็ไหวนะครับต้นเกมนะ ถ้ามันอยากลองวิชากับเรา วิเหมือนจะหิวนก น่ะเหมือนอยากจะลองวิชานะ โอ้โอ้ <laughs> เปิดบัสครับทุกคน เอ้ามันทำไมไม่พลิกนะผมเอะใจนะช็อตเนี้ย จริงๆพลิกได้นะ นี่แบบประมาทสกิลหนึ่งผมนะมีกลางบวกกันยับ เล่นแค่หลี่อ่าย่ำว่าต้องเอามังกรเล็กนะครับผมเพราะว่าได้หนึ่งร้อยบาทนะ แบบจะให้เรารวยกว่าแครี่ตรงข้ามเยอะนะครับผมได้คิวมาด้วย โอ้โหฝนตกด้วย ขออภัยเสียงฝนด้วยนะครับ ชิ้นแรกเป็นทารอนนะครับผม ครับเราก็เก็บอะไรไปเรื่อยนะครับผมในเล่นนะ เน้นรวยนะครับ เปิดล่อปลานะ แต่เพนมันก็ยังไม่โผล่นะอุ๊ยมาแล้ว ปลามันอาจจะมานะโลมันมาแล้ว มาดีรอตันนะครับ เชล้มเป็นหนึ่ง ทิ้งไงนะครับผมเราต้องมารับเวฟเล่นนะปล่อยให้เพื่อนเล่นไปเลยนะ สำหรับผมเล่นแค่หลี่แบบคลิปเล่นแบบสำคัญมากครับ เนี่ยปล่อยให้เพื่อนเล่นไปครับ ค่อยมาช่วยทีหลังครับผม มากอะไม่มีอะไรครับผม อยากใหญ่กันแหละ พยายามรับคลิปทุกคลิปนะครับ จะทิ้งคลิปเล่นแล้วนะ คลิปเล่นครับ โอ้ยลิ้นพัน เอาเลือดได้นะเนี่ย เนี่ย เด่นได้นะเพื่อน พร้อมลั่น วิปกสอง เอาล้มเอง <laughs> ล้มเป็นหนึ่ง เชี่ยได้เยอะ โอเค ได้มาสองตัวนะแหลกลิเลียตัวเดียวครับ คลุ่มคลุ่มคลุ่ม ไม่กลับด้วย สักหน่อยแล้วกัน อุ้ย โอ้ โอ้ ไม่คุ้มเลย เสียชัดดาว โอ้ ผมอุตส่าห์ขาหาตัว สกอร์สวยอยู่ครับ หาตายหนึ่ง โอเคครับ เกิดมาใหม่นะ เทรดกันใหม่ครับ กับท่อนเนี่ย เจอกันยาวๆนะ อุ้ย เพื่อนมาเติมแล้วอะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เริ่มเราแบบเดินคูกลางนะ เราแบบ สโลว์บนเลย ต้องได้ป้อมนะครับ เพราะว่ามีมันม่วงนะ เห็นกลางกันหมดเลย เคนะ เทกันหนึ่งหนึ่งนะ ยังไงผมก็ไหวครับ หนึ่งหนึ่ง เพนันตีแล้ว อ้อมมาครับค่อยๆตีป้อม
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว ซุปเปอร์ครีปกำลังถูกส่งออกไป
ปึ๊บ อ่า สไลด์แล้วนะ อย่าโดนนะ เดี๋ยวผมตีป้อมก่อน ปึ๊บ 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 สกิลสองมันติดคู่ดาวนะครับตอนเนี้ย นี่ มาพอดีตุย เทง่ายๆครับผมเจอทอนนะ ล่อมันสไลด์ครับ เฮ้ย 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 เอาดี ตันให้ แปะไปหนึ่งที ได้กลางนะเนี่ย แต่เหมือนมันจะชุบป้อมนะ เอาได้คิวด้วย เดี๋ยวมันสุบละ จึงดึงออกมาก่อนนะครับผม ค่อยยิงป้อมไว้นะ ที่เซียนตีฟรีไปแล้ว อืม ออกอะไรดี ได้เจาะมาแล้วอะ วิ มาไงเนี่ย เอาดงเอาดีสตรงสเต็ป ยี่ดีกับมันโยนเฉยได้ป้อมล่างด้วย เกมนี้เราระวังแต่เพนันที่เขานะ เพราะว่าเราจะทำอะไรไม่ถูกครับผมตอนเพนเขามา <laughs> ระวังเพนตัวเดียวครับ กับฉีนะ แต่ฉีแบบเลี่ยงระยะได้อยู่นะ อย่าไปเดินติดกำแพงติดผุ่มมากครับผมเจอฉี ยืนไปเพื่อน ขี้ได้ป้อม ไหนคนนั่นเนี่ย อุ้ยชุบป้อมอีกแล้ววะ ขี้โกงว่ะตัวนั้นเนี่ย โคตรเอาเปรียบเลย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ธนูไก่แล้วกันครับผม นี่มันเสียอันตีนะ ขึ้นกลางไงนั่นเนี่ย สไลด์อีกแล้ว ออฟเลนมันมาเพื่อนช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย เข้าไปนี่ผมตามไม่ได้เฮ้ย
ถูกส่งออกไปแล้ว
ถอยครับถอยเอาข้องเอาข้องเอาข้อง เกมไหลจัดเลยครับ ขนาดกดโซโล่อันเนี่ย ห้องเพื่อนห้องห้อง
รวมตัว
อะไรรวมกลุ่มถอยเนี่ย ให้ผมเถอะเดี๋ยวผมเอาไปแบก ปึ๊บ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 ปั๊บแดงให้ผมดิ อ่า แบบนี้ป้าไม่เป็นงานนะครับผม จริงๆของแครี่นะต้องให้แครี่นะปั๊บแดงเนี่ย <laughs> กันแล้วแต่ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับผมสำหรับผมถ้าผมเล่นปลาผมต้องให้แครี่นะ เพราะว่ามันคุ้มกว่ากันนะสำหรับผมถ้าแครี่เกิดนะ ย้ำว่าถ้าแครี่รวยก็เล่านะครับผม <laughs> ดูดูสตรงสเต็ปนาคอด โอ้โห เฮ้ยอะไรอ่ะนาคอดใจเย็นใจเย็นใจเย็น ทุกคนมามันเล่นนาคอดเป็นไหม <laughs> ถ้าเล่นเนี่ยเป็นกดหนึ่งครับผมถ้าเล่นเป็นกดสอง <laughs> แต่ผมดูเหมือนเหมือนป่าจำเป็นนะนี่แหละครับผมโซโล่นะเดี๋ยวแต่จะเจอไหมครับ อย่างหน่อยมันก็เก็บออบเจกต์ครับ ลาดมาขาเลยแบบแดงเนี่ยมาดิ ช่วยเพื่อน เจ้าโอมินเราเหรอมาดิ ซอยซอยอุ้ย มาไงอ่ะมาดิ เอานครลม อ้าวแก้ให้ครับดับเบิลคิว เอ้ยจบกลางเลยนะเนี่ยอดงอดี จบแล้ววะทุกคน โดนเกมเร็วไปดิ เพิ่มความเร็วครับ <laughs> ประมาณนี้นะครับผมแวนยืนเล่นนะ อ่า พย- พยายามรับเล่นตัวเองทุกเว็บนะครับ เล่นแครี่นะ ง่ายๆเลย เพื่อนบวกก็ปล่อยไปก่อนนะ <laughs> ต้นเกม เหมือนผมนี่โคตรมึน กลับมารับเล่นตัวเองก่อน เอ็ม วี พี ครับผม ไอ้สองดาวไปเนี่ย อู้ ไปไหนวะ ขาดไปเจ็ดแต้ม โอ้โห แย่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  เป็นโคตรดีได้ดาวเดียว โอ้โห ดาวที่ยี่สิบห้าของผม จริงๆต้องยี่สิบหกปะ ไปแล้วครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์ กดกระดิ่ง กดแชร์ กดติดตามนะครับผม อะไรเนี่ย นาคอร์ดศูนย์สาม โอ้ย วัยรุ่นเท็ดดี ศูนย์สามหก โอ้ย เจอกันครับ